สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บริเวณจุดตัดทางรถไฟ ถนนอโศกมนตรีนะครับ
รถไฟไหมคะ
Yes เทน
บ๊ายบาย มา มาจากที่นี่นะคะ
มาจากที่นี่
อ่าฮะ อ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาชม ขบวนรถจักรไอน้ำนะครับพิเศษนำเที่ยวนะครับวันนี้ ไปชุมทางรถไฟฉะเชิงเทรานะครับพาเที่ยวฉะเชิงเทรา อันนี้นะครับเครื่องกั้นลงแล้วนะครับอ่าพวกพี่ๆเขาก็ไม่ยอมหยุดนะครับไปแล้วครับมาแล้วครับ อืม ได้เห็นนิสัย ของคนไทยนะครับการใช้รถใช้ถนน อ่าชีวิตตัวเองไม่รักก็มาปล่อยเข้าไปนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจครับเรามาชมรถไฟดีกว่านะครับรถไฟกำลังมาครับ มาแล้วครับมาแล้วครับคุณปู่คุณทวดนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มรถเลยนะครับมาได้ตู้ปจพปนะครับแล้วก็ มี เออาร์เวสสามคันนะครับ ไปแล้วครับผ่านจุดตัดรถไฟถนนอโศกมนตรีไปแล้วนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ